ปล่อยชีวิตจริงๆไป วางไว้ข้างทาง
วันนี้จะไม่มีสัญญาณวิ่งตามไปที่ใด
ปิดทุกการรับรู้ เปิดไว้เพียงหัวใจ
ใส่กระเป๋าก้าวออกไป มีเวลาให้หัวใจกับสายลมได้ทักทาย
เปิดโอกาสให้แสงแดดและร่างกายได้พบกัน
อากาศไทยเทความเศร้า ความทุกข์ระเหยเป็นควัน
ปล่อยความคิดล่องลอยสักวัน
This is the vacation time เวลานี้ฉันมีความหมายเรื่องชีวิตช้าๆแล้วพักผ่อนเรื่องความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time.
เอนกายทิ้งตัวหายไป ในหลุมอากาศ
สู่จักร วาลที่สองเราปลอดภัยจากทุกสิ่ง
เต็มไปด้วยความรู้
เปรี้ยวไหมคะ
ไอเราก็หลับบ่อยด้วยดิ โอ้โห เวลาทำงานอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย มันก็มี มันก็มีที่แบบเจ้านายมาถามเราว่า ไปนอนไหม ลาออกดีกว่า อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่เอา ผมไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าแบบ เออถ้าออกไปผมก็เอาอะไรแดกล่ะ มันไม่มีอะสิ ผมก็ต้องอยู่ที่นี่นะ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่มีที่อื่นรับแล้ว <laughs> ผมก็อยู่ที่นี่แหละ
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่
โอ้ยน้อ ละว่าลักอายเด้ โอเด้ทั้งพองเบดอกของ ลิ้นเลื่อยเลยลิ้นที่ที่ เราติดนี่นั้นกะบ่
มาส่งเจ้าไว้สมีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา มาส่งเจ้าไว้สมีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา
ทุกคนของชิ้นนี้คือแบบลองแล้วแอบตกใจตัวเองเลยค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าก็งานงานมั้ง แต่พอใช้จริงเท่านั้นแหละ โอ้โห กลายเป็นเพื่อนรักคนใหม่ทันที คือมันใช้ง่ายมาก แบบไม่ต้องเปิดคู่มือก็ใช้เป็น แถมยังทำให้ชีวิตประจำวันดูโปรขึ้นแบบไม่รู้ตัว ใช้แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเอกโฆ
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆตกละวางเป็นบ่าวเป็นแพ้วก็อยากไปหาแซวเล่นสาวนำหมู่อยากมีคู่นำเขาเด้